สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Phongphisut Jamkrajang ครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายการบ้านที่อาจารย์ให้นะครับกำหนดให้ A คือเชียงใหม่เชียงราย สกลนคร B คือชลบุรีสงขลายะลา R คือระยะทางจาก A ไป B มากกว่า 700 กิโลเมตร S คือระยะทางจาก A ไป B มากกว่า 1,300 กิโลเมตร ส่วน A cross B นะครับก็คือระยะทางจาก A ไป B นะครับแล้วก็มาดูตามระยะทางตามนี้นะครับ เช่น เชียงใหม่ไปชลบุรีก็คือ 771 กิโลเมตรนะครับ ก็ให้หา R union S และให้หา R intersection S นะครับ ก็มาหน้านี้ ก็ตามนี้นะครับ ที่เป็น 1 ก็คือ ให้ดูว่าจากเชียงใหม่ไปชลบุรี ได้ระยะทางมากกว่า 700 กิโลเมตรไหม ถ้ามากกว่าก็คือให้เติม 1 นะครับ แต่ที่เป็น 0 ก็คือระยะทางไม่ถึง 700 กิโลเมตรนะครับ ส่วน S คือเป็น 0 เพราะว่าระยะทางจากเชียงใหม่ไปชลบุรีไม่ถึง 1,300 กิโลเมตรนะครับ ก็เลยเติม 0 แต่ถ้าถึงก็เติม 1 ครับ ต่อมาเราก็หา R union S นะครับ A 1 1 ก็คือให้ดูตามนี้นะครับ คู่ของ 1 1 ก็คือจากเชียงใหม่ไปชลบุรีคือ 1 นะครับ แล้วก็ 0 ก็คือจากเชียงใหม่ไปชลบุรีดูตรง S นะครับ เป็น 0 ตามนี้นะครับ ส่วน 1 2 ก็คือจากเชียงใหม่ไปชลบุรีก็เป็น 1 จากเชียงใหม่ไปสงขลาก็คือ 1 นะครับ อันนี้คือ A 1 2 นะครับ แล้วค่า max ก็คือมากสุดนะครับ 1 กับ 0 ค่า max ก็คือ 1 นะครับ ส่วน 0 0 กับ 0 ก็คือ 0 1 กับ 1 ก็คือ 1 นะครับ ต่อมาเราก็หา R intersection S นะครับ แล้วก็มาดูตารางนี้นะครับ ก็คือ A 1 1 A 1 ก็คือชลบุรี เชียงใหม่ไปชลบุรีก็คือ 1 นะครับ เหมือนอันข้างบนเลยครับ ที่เป็น 0 ก็คือดูจาก S นะครับ เชียงใหม่ไปชลบุรีคือ 0 นะครับ เราก็จะมาดูค่ามินนะครับ ก็คือค่าน้อยสุดนะครับ 1 กับ 0 ค่าน้อยสุดก็คือ 0 นะครับ ก็ใส่ตามนี้เลยครับ และอันนี้ 0 กับ 0 ก็คือ 0 นะครับ 1 กับ 1 คือ 1 ครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ